สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlCAL ครับ เช้านี้ครับอยู่ที่อาณาจักรสาวน้อยครับ อีกบ่กี่มื้อแล้วครับ มื้อแลงนี่ก็เริ่มซ้อม มื้อแลงนี่คาดว่าสิมีการลำเรื่องฮอดแจ้งครับ 14 15 เนี่ย 16 17 18 นี่อาจจะติดตั้งเวที ย้ายเวทีของสาวน้อยไปอยู่ที่สนามกีฬากลาง คาดว่านะครับ แล้วก็จะเอาเวทีของลำเพลินโชว์ครับ เข้ามาแทนที่โดมครับเนี่ย จะเอาเวทีลำเพลินโชว์เข้ามาแทนที่โดม แล้วก็วันที่ 19 ทีมงานก็จะเข้าเล่น ขึ้นเล่นเทิงเวทีของลำเพลินโชว์ครับ 20 ขึ้นเล่นเวทีใหญ่ที่ศาลากลางครับ เป็นกำลังใจครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ มาโดยดีตลอดครับ สำหรับปีนี้ครับ ผลงานครับ บ่ว่าสิเป็นนักแสดงครับผม คาดว่าบ่ผิดหวังครับ สุ้มเสียงนักแสดงนักร้องอิหยังต่างๆ เนี่ย โอ้ ครับ ที่สุด เด็กน้อยหน้าตาดี เสียงดีครับ เนี่ยครับ พอย้ายเวทีของสาวน้อยออก ก็จะเอาเวทีนี้เข้าแทนครับ 19 เฮาอาจสิพ้อกันอยู่เวทีนี้ครับ เวทีของสาวน้อยก็สิไปรอพี่น้องอยู่ทางศาลากลาง โอ้ ครับ ปีนี้คิดว่าม่วนคือเก่าครับ ปีนี้คิดว่าม่วนคือเก่า สร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็ 21 ครับ อย่าลืมกับ 21 เปิดทำการแสดงที่อำเภอกมลาไสยครับ งานแข่งเรือ พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลก็อย่าลืมเด้อครับ มาม่วนนำกันครับ ได้ข่าวว่างานฟรีว่ะครับ ได้ข่าวว่างานฟรี ม่วนแท้แน่นอนพี่น้อง บ่ผิดหวังแท้ๆ อันนี้แค่เชิบๆ เด้อครับเนี่ย แผงไฟเนี่ยแค่เชิบๆ ยังไม่ได้ใส่หมด ยังไม่ได้ขึ้นหมดครับ ยังมีอีกหลายครับ เดี๋ยวสังเกตกองเพิ่นกองอยู่เพียครับ ยังไม่ได้ขึ้นเลยครับ ส่วนหนึ่งยังบ่ทันได้ขึ้น บ่ตายจักยังไฟปีนี้ สุดหรูสุดอลังการแท้ครับ พาพี่พาน้องสืบสานวัฒนธรรมหมอลำเฮา ซอยกันอนุรักษ์ ซอยกันจรรโลงไว้ครับ วัฒนธรรมหมอลำเพลินครับ บรรยากาศครับ เนี่ย เมื่อวานนี้เพิ่นก็เอาหินมาลงหน้าโรงซ่อมของอาจารย์นักดนตรีครับ เข้ายากออกยาก เพิ่นก็เลยลงหินให้เลย รถคันนั้นเหยียบ คันนี้เหยียบ เดี๋ยวก็แน่นเอง บรรยากาศของยามมื้อเช้าครับ ที่บ้านแพง อาจารย์นักดนตรีก็เริ่มทยอยตื่นกันแล้ว เริ่มตื่นกันแล้ว เนี่ยครับ อันนี้แค่เชิบๆ ครับ ปีนี้เพิ่นใส่รถเครนครับ ปีนี้เพิ่นอลังการมากครับ สำหรับวงสอง ใส่เครนอย่างเดียวครับ ครับ ใส่เครนขนขึ้นขนลง บ่แม่นน้อยๆ ยิ่งใหญ่อลังการหลายครับ เพีย โพดโพ โอ้ เบิ่งโครง กองจุ่มกึมอยู่พี้พี่น้อง เพีย เบิ่งเหล็กโครง ยังกองจุ่มกึมอยู่พี้ครับ ประดับใส่ยังไม่หมด เจอกันหน้าเวทีครับ ลำเพลินโชว์ เนี่ยครับ พิลึกพิลั่น เหล็ก โอ้ สะออนเพิ่น สะออนเหล็กเพิ่นครับ เหล็กส่ำนี่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะนี่ อย่าพาขายเด้อนี่ คันขายสิรับซื้อเอาอยู่นี่ ไปเฮ็ดคอกงัวดอก กองอยู่นำตารางเพิ่น บรรยากาศ ไป พาพี่น้องไปเบิ่งทางครัวเพิ่นได้หยังกินเนาะมื้อนี้เนาะครับ ทางครัวเพิ่นได้หยังกินเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งทางครัวจักบาดหนึ่งครับ มาเบิ่งครัวเฮาครับ <coughs> มื้อนี้ครัวเพิ่นได้หยังกินแล้วมื้อนี้ แม่หนุ่ยลาวจัดการไว้แล้ว เบิ่งกันนะ แม่หนุ่ยได้หยังสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะมื้อนี้เนาะ ป๊าด พี่น้อง ซุปหน่อไม้ครับ ป๊าด บรรยากาศเลย เอา พ่อใหญ่ยิ้มก็สิตักบัดทีนี้ เอา เปิดเอาเด้อใหญ่เด้อ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ มื้อนี้เป็นซุปหน่อไม้ วันนี้เป็นซุปหน่อไม้ ทางพี้แม่นหยังนี่ ป๊าด ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาต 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 อุปาด อันนี้ก็ซุปคือกันครับพี่น้อง อุ้ย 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 วงสองก็ซุปคือกัน มีแต่ฝีมือนัวๆ ฝีมือเด็ดๆ ครับ พ่อครัวมือโปร ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หลังจากกับข้าวกับน้ำเสร็จเรียบร้อย เพิ่นก็ทำความสะอาดครับ สำคัญมากเลยคือความสะอาด สุดยอด สุดยอด ที่สุดครับ โอ้ ครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ